อีกหนึ่งเกมจากงาน The Future of Gaming ที่เราจะมาพูดถึงกันใน อี พี นี้ก็คือ Godfall เกมที่ประกาศเปิดตัวไปตั้งแต่งาน Game Awards สองพันสิบเก้า ว่าข้านี่แหละคือเกมที่จะลงให้กับ PlayStation ห้า ประเด็นในตอนนั้นก็คือวิดีโอ Cinematic Trailer ที่ปล่อยออกมาก็มีความสวยงามสมกับ PlayStation ของจริง มันจึงทำให้แฟนๆ หลายคนคาดหวังไปไกลเลยเลยครับว่าตัว gameplay คงจะไม่แตกต่างกันมากนักแน่ๆทว่าภาพเกมของจริงที่เราได้เห็นไปเมื่องานเปิดตัว PlayStation ห้า มันก็ทำให้เกมเมอร์บางส่วนรวมถึงผมด้วยที่รู้สึกผิดคาดกึ่งผิดหวังอยู่พอสมควรเหมือนกัน ซึ่งมันก็โทษใครไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะเราเองที่ไปคาดหวังเอาเองตั้งแต่แรก ยังไงก็ตามตัว gameplay ก็มีส่วนที่น่าสนใจอยู่มากๆด้วยเหมือนกัน โดยวิดีโอนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันครับ
Beautiful, deadly, right in our way. That's about right.
เรื่องแรกผมขอพูดถึงผู้พัฒนากันก่อนว่าจริงๆแล้วเกมนี้ไม่ได้พัฒนาโดย Gearbox นะครับ แต่ว่าเป็นค่ายเกมค่ายใหม่อย่าง Counterplay ที่ดูแลเรื่อง Development ทั้งหมด ส่วน Gearbox นั้นทำหน้าที่เป็นผู้จัดจำหน่ายให้เท่านั้น ฉะนั้น Godfall จึงเป็นเกมที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมพัฒนา Borderlands เลยนั่นเองเรื่องที่สองก็คือคอนเซปต์ของเกมจะมาในรูปแบบเกมที่ทางผู้พัฒนาบัญญัติให้ว่า Godfall คือเกมแนวใหม่ที่มีชื่อแนวเกมว่า Third Person Looter Slasher โดยตัวเกมจะโฟกัสไปที่ระบบการต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก ตัวละครของเราจะสามารถใช้อาวุธได้สองชนิดในคราวเดียวกัน ซึ่งสามารถสลับไปมาได้ตลอดการเล่น เพราะว่าแม้เกมจะเน้นการเล่นแบบ Melee Fighting นะครับ แต่ว่าผู้เล่นก็ยังมี ability ที่สามารถโจมตีระยะไกลได้บ้าง โดยสกิลเหล่านั้นจะมี cooldown ที่ต้องรอจังหวะในการใช้นอกจากนั้นผู้เล่นสามารถเล่นแบบโซโล่หรือว่าจะรวมทีมได้จนถึง สาม คนเพื่อต่อสู้กับศัตรู ซึ่งแรงบันดาลใจในการสร้าง Godfall ที่สามารถสร้างปาร์ตี้กันได้แบบนี้ รวมทั้งการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีความท้าทาย ก็เป็นแรงบันดาลใจที่มาจาก Monster Hunter และก็ Soul Series นั่นเองในแง่ของการพัฒนาตัวละครนั้นข้อมูลบอกว่าเราสามารถเลือกคลาสของอาวุธแต่ละชนิด เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับตัวละครของผู้เล่นแต่ละคนครับ รวมทั้งชุดเกราะที่มีชื่อว่า Valor Plate ที่ซ่อนอยู่ในแผนที่อันกว้างใหญ่ให้ผู้เล่นได้ค้นพบ โดยมันอาจจะได้จากการเอาชนะศัตรูผ่านระบบ Looter หรือว่าแม้แต่ตำแหน่งที่เป็น Secret ต่างๆอีกด้วย ทีนี้ประเด็นเรื่อง Valor Plate น่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักใหญ่ที่ทำให้ Godfall นั้นแตกต่างจากเกมอื่นครับ เพราะว่าชุดเกราะ Godlike Armor เหล่านี้จะมีสกิลและก็ stat เฉพาะตัวที่จะช่วยเสริมพลังให้กับผู้เล่นแต่ละสาย แต่ว่าผู้พัฒนาก็ยังย้ำว่าเราไม่อาจชนะเกมได้ด้วยของเทพแค่องค์ประกอบเดียวแน่นอน เพราะว่ามันจะขึ้นกับฝีมือและการเลือกใช้สกิลของผู้เล่นด้วยนั่นเองเอาละครับประเด็นที่สามก็คือเนื้อเรื่อง ทางคิดลีผู้เป็น director ของเกมนี้ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายเรื่อง The Stormlight Archive ที่แต่งโดย Brandon Sanderson โดยโลกของเกมนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนครับ ได้แก่ Earth หรือว่าโลกมนุษย์ สาม ส่วนต่อมาก็คือน้ำลมไฟ และก็ส่วนสุดท้ายก็คือ Spirit หรือว่าโลกวิญญาณ ซึ่งเราก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิก Knight Order หรือว่าภาคีอัศวินที่หลงเหลืออยู่เป็นกลุ่มสุดท้าย เป้าหมายก็เพื่อปกป้องและกอบกู้โลกทั้ง ห้า ที่กำลังล่มสลายในอีกไม่ช้า ก็สังเกตก็คือแล้วศัตรูของเราล่ะมีที่มาจากอะไร ผมเองก็ตอบได้ไม่แน่ชัดนะครับ แต่ถ้าเราอ้างอิงจากคำบรรยายของผู้พัฒนาคำหนึ่งก็คือ เราจะได้challenge กับ Mad God หรือว่าเทพเจ้าผู้บ้าคลั่ง มันก็มีความเป็นไปได้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวของเกมเกมนี้ก็
Beautiful, deadly,
คือ God ตามชื่อเกมเลยนั่นเอง
right and on the way. That's about right.
No storm can stop us.
ต่อไปประเด็นที่ สี่ ในด้านของการพัฒนาแล้วนะครับ เกมได้ใช้ Unreal Engine สี่ ในการสร้าง และทาง Counterplay ยังใช้ขุมพลังของ เอส เอส ดี ของ PlayStation ห้า ที่ทำให้การโหลดแผนที่ในส่วนต่างๆ นั้นไร้รอยต่อในการโหลดเข้า map รวมไปถึงเทคโนโลยี Ray Tracing ที่ช่วยสร้างแสงเงาให้สมจริงขึ้นอีกด้วย เอาล่ะและต่อไปประเด็นที่ ห้า ก็คือเครื่องที่วางจำหน่ายที่ประกาศออกมาในตอนนี้มีเพียงแค่ PlayStation ห้า กับ พี ซี ใน Epic Games Store เท่านั้น ซึ่งก็แปลว่าชาว Play สี่ จะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ รวมไปถึงชาว Xbox ด้วย แต่มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าสำหรับ Xbox แล้ว อาจจะเป็นเพียงแค่ Time Exclusive เท่านั้นก็เป็นไปได้ครับและประเด็นที่ หก เรื่องสุดท้ายก็คือวันวางจำหน่ายนั้นถูกกำหนดเอาไว้ในปีนี้ครับ และเราเชื่อว่า Godfall จะวางจำหน่ายพร้อมกับเครื่อง PlayStation ห้า นั่นเองเอาเลยครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมหามาได้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ ซึ่งในแง่ของภาพสวยไม่สวย ผมว่าตัวอย่าง gameplay ล่าสุดในเวอร์ชัน พี ซี ที่เพิ่งถูกปล่อยออกมานั้นถือว่าดูดีพอสมควรเลยครับ อีกทั้งผู้พัฒนายังย้ำว่า Final Product จะดูดีกว่านี้แน่นอน ยังไงเราในฐานะคนซื้อก็รอติดตามข้อมูลกันต่อไปก็แล้วกัน สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ